อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำ ด้วยความอสบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ที่เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ที่เป็นบาปถือโทษโกรธเคือง อย่าได้อาฆาตพยาบาท อย่าได้จองเวรจองกรรม ซึ่งกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุสาธุ